ไม่ผมผมก็มั่วไป
เออมาก็มั่วเหมือนกัน
เขาเป็น
โอ้ยอย่ายุ่งโอ้ยแล้วก็โมกตกใจปะโอ้โห จะทุบโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ผมถามว่าคนอีสานทำไมชอบกินข้าวเหนียว
ก็เขาเกิดมาจากข้าวเหนียว
กินตั้งแต่เด็ก
พูดง่ายๆว่า
ไม่คุยด้วยเนี่ย
สุดชื่นใจมาพร้อมกันหมดอะพวกมีไข่อะ
หกกางเกงแล้วทำเนี้ยเอามือลงไปล้วงแล้วก็ลงไปล้วงอีกแล้วค่อยๆก้มลงไปเรื่อยๆก้มลงไปเรื่อยๆนี่ไง
นี่ไง
bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเรามีอะไรจะภูมิใจนำเสนอตำยายเพลิงค่ะสิ่งที่ตกใจคืออะไรเขาทำไมถึงใส่ขวดได้เขายัดลงไปยังไงทำไมเขาไม่ใส่ถุง
เขาตำเขาตำเป็นครกนึงอะแต่ครกใหญ่ๆเลยนะเส้นมะละกอเขาจะไม่เหมือนคนอื่น
จะเป็นเจ้าแรกนะที่รู้สึกว่าส้มตำแบบไม่มีอะไรเลยนอกจากมะละกอแต่ว่าคนอื่นนะชอบบอกว่าหวานบ้างเปรี้ยวบ้างเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมด้วยตัวเองแต่ไม่ได้มีแค่ส้มตำยายเพลิงนะคะวันนี้เรามีสั่งหมูตะเปียกมานะคะแล้วก็มีปูนาของเราในวันนี้เราจะเอามานึ่งเป็นเอาเป็นปูจืดนึ่งนะคะเป็นไงอยากกินไหมล่ะ
อยากกินมาก
อ่ะเดี๋ยวเรายกหน้าที่นึ่งให้ม้ากับลุงน้อยอ่ะรอปูไปนึ่งก่อน ช่วงนี้ติดกินอะโวคาโดมากโบขอลองท้องด้วยอะโวคาโดก่อน
กินอยู่คนเดียวเห็นแค่ตัว
อุ้ยแรงมาก
มันแพงไง
ขอโทษนะม้าชอบกินหรือเปล่า
ชอบ
อ่ะไม่บอกอ่ะ
กินแล้วบำรุงสมอง
อ่ะกินมีตั้งหลายลูก
น่าเห็นแก่ตัวกินคนเดียว
ใครขายอะโวคาโดบอกกันดิเอาแบบราคาไม่แรงอ่ะอันนี้ของไทยสี่ลูกแปดสิบเก้าของต่างประเทศลูกละเก้าสิบเก้าซื้อไม่ไหว
ถ้าป่วยบ่อยๆก็ดีไม่เหงานะ
ตบ ต้อง
อย่าเดี๋ยวนะพี่น้อยวันนี้หนูรู้สึกว่าหนูได้เกิดใหม่นะ
อะไรแม่แม่ไม่ได้เป็นอะไร
มันมันมันคงคิดว่าไม่เป็นไรนะผ่านความเป็นความตายเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกทำไง
หมอบอกไม่มีอะไรนี่
ไม่มีอะไรไงแต่ว่ามันผ่านมาได้ยังไงเราจะทำอะไร
มากินกับโบไหมล่ะ
กับโบเปลือง
กินว่าลงไว้กินไหม
กิน
กินวันนั้นกินแล้วมันมันเค็มๆมันหวาน
อร่อยดีอะ
เอาช้อน
แต่ของไทยมันก็จะแบบมันไอเม็ดมันจะใหญ่อะแต่ของต่างประเทศอะเม็ดมันจะเล็กช่วงนี้ชอบกินมากเลยอะ
ข้าวเหนียว
อ่ะลองน้ำต้มน้ำใส่ปู
อันนี้ก็กินได้
ไม่ได้เม็ด
ต้ม
ไม่ใช่ไม่บำรุงขนุนนี่ไม่ใช่ไม่บำรุงขนุนนี่
มาเลิกเถอะไอ้บำรุงประสาทและสมองอะเลิกเถอะ
มาชอบมานานแล้วแต่ราคามันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่
ราคาโคตรแพงอะ
อยากได้ถูกๆไหมบินไปเชียงใหม่กันเยอะมากเชียงใหม่อ่ะ
ค่าตั๋วพอดีอะ
ไปไหมอ่ะไปเชียงใหม่ไหม
ไปเดี๋ยวพาไปบ้านสุธีไหม
ไปเหมามาเลย
ไปนอนบ้านสุธีได้ไหม
ไปคืนนึงเนาะ
สุธีบอกบ้านสุธีมีร้านกว้างมีหมาด้วยเผื่อหมาอยากไปเล่น
ไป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 
ว่าจะไปจะเอาลงมาไปเกาหลีอ่ะไปไหมสามองศาเอง
ไปก็ไปเนาะ
เออ
ไปเถอะ ไม่ ลุงน้อยแข็งแรงกว่าหมาม่าอีกนะ
ไม่ถ้าหนาวแบบวันนั้นหนูน้อยไปตายนะ
แล้วเพื่อนๆถามว่าทำอะไรกันอยู่เอออันนี้รอหมูตะเปียกแป๊บหนึ่งนะ
นึ่งนี่นึ่งนึ่ง
แม่นึ่งเลยทำเลยใครทำอ่ะ
ใส่น้ำใส่ปูอ่ะ
แม่นึ่งไงก็ได้ให้มันเป็นสีแดงอะแล้ววันนี้มีอะไรจะบอกหันหน้าทางนู้นมา
น้อยไปนะ
เรามีแขกรับเชิญอีกแล้ว
ใครวะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุธี
หน้าเดิมมึงอะ
เพื่อนบอกว่ารับเชิญเท่ากับทุกคลิป
เอาแค่พอ
ไม่บังกล้องโบทำไมอะ
บางความสวยอ่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
เชฟขอหนึ่งประโยคโรแมนติกหนึ่งประโยค
เธอสวยจังเลย
โบอยากเขินผู้ชายมากทุกคนตั้งแต่โบรู้จักกับสุธีมาพอแบบเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นโบไม่เคยเขินใครอีกเลยรู้ป่ะ
ไอ้โบเดี๋ยวมึงอยู่ไปแล้วมึงจะหน่าย
จริงเหรอ
ความรักมันจะแบบไม่หวานแล้วอะ
อืม
รู้ได้ไงถ้าเราเติม
ใช่ใช่
มันเพื่อนอะนะพี่น้อยเขานะ
ความหวาน แม่อย่าเอามาตรฐานของแม่มาวัดกับคู่โบ ของโบไม่หวานตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
คือชีวิตคนเราอ่ะเหมือนอยู่กับแฟนเราจะมีความสุขแต่พอเราได้อยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะความสุขนั้นมันก็คงอยู่แหละแต่ว่ามันจะค่อยๆ drop ลงแล้วกลายเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่แบบคุยงานคุยอะไรกันเจอกันทุกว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 ันไง
มาโดนใครจูบมา
ไอโบดินี่ มึงจูบมา
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ใครเอ
เมื่อ่กี้มึงจูบมา
ย อายายายา
เดี๋ยวตบด้วยโบคาโดเลย
โอเคค่ะเราไปดึงปูนา
ดึง
ไปนึ่งปูนากันค่ะ
โอ้ไม่อ่านไลน์เลยค่ะ อ่านเลยนะคะแล้วด่วนเลยนะคะ
ก็สั่งเขาทางนี้เลยดิ
โอเคค่ะ
คือมาม่าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบถ้ามีอะไรที่มันแบบใหญ่โตมโหรีเนี่ยแกจะแบบไม่ค่อยบอกอะอย่างตอนเช้าลงมาเลยด่วนเร็วด่วนลงมาเลยอะไรอะมามีอะไรคือถ่ายงานอยู่เว้ยแล้วแบบหมอมีอะไรลงมาเร็วๆเดี๋ยวก็รู้คือเราแบบถ่ายงานอยู่อะเหมือนกันอันเนี้ยไลน์ไปบอกเขาว่าจะเอาหมูปิ้งสามสิบไม้เขาไม่อ่านไลน์ไม่อ่านไลน์เลยค่ะอ่านไลน์หน่อยนะคะอันนี้จะบอกไปเลยว่าจะเอาอะไรเข้าใจใช่ป่ะเขาจะได้รู้ตัว
อ๋อ เขาอ่านเดี๋ยวเขาก็อ่าน
เป็นคนชอบแบบเซอร์ไพรส์สะพรงอะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพร ส์
มีเลสใน
คือแบบเออโอเคทุกคนตอนนี้เราก็นั่งรอตะเปียกนะคะคือวันนี้ไม่มีอะไรทำเพราะว่าเรามารีวิวตำยายเพลิงไง
แล้วเขาขายอยู่ตรงไหนเออเห็นเขาไป
ประเทศอะไร อำนาจเจริญ
แล้วมาอยู่นี่ได้ไง
ส่งมาจากอำนาจเจริญ
พูดเป็นเล่นเดี๋ยวลองดูว่าอร่อยไหม
ใช่เดี๋ยวเรามาลองดูว่าตำยายเพลิงอร่อยแค่ไหนค่ะทุกคน
แต่มาเห็นเขาตำเป็นครกใหญ่ๆเลยอะ
วันนี้เราซื้อมาเท่าไหร่นะ
ครกละพันห้า
หมายถึงราคาเหรอ
เออเขาลงเลยพันห้า
พันห้าตลก
คือครกหนึ่งที่เขาตำมาพันห้า
ใหญ่ เหรอ
ขายได้พันห้าเขาจะตักใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงไง
แต่ที่เราสั่งมาเท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดกระปุกห้าร้อยค่าส่งเท่าไหร่อ่ะ
รวมส่งแล้วค่าส่งแปดสิบบาท
อ๋อห้าร้อยรวมส่งแล้วเจ็ดกระปุก
มาดูเป็นหอยดอง
ก็เดี๋ยวรอหมูตะเปียงนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามารู้เรื่องกัน อันนี้โบจะไม่กินนะโบขอดม ไม่ใช่ มันมีอะไรอยู่ในจมูกโบอยู่แล้ว เฮ้ย feeling มันเหมือนอะไรหรอวะแบบพริกกับเกลือที่เอาไว้จิ้มกับมะม่วงอะ โบแค่อยากรู้ว่าเอาลงไปได้ยังไงแค่นั้นแหละ เอาใส่ขวดไปได้ยังไง แล้วเราจะเอาออกยังไงด้วย
ไม่อยากขยับ
หรือเราจะตัดตูดเอาบมีด
ไม่เอาเอาแค่ตะเกียบอะได้เลย เอาเข้าไปยังไงคะเยายเพิง
เขามีหลาย packaging ให้เลือกนะคุณโบ
จินจ้าเราเพชรเลือกอันนี้เหรอ
เขาไม่ได้บอกให้ว่ามีให้เลือก
อันนี้น่าส่งไกลแหละ
แต่เนี้ยซื้อกับตัวแทนไงเขาอาจจะแบบ create
เอานี่ตัวแทน มีตัวแทนด้วย
เป็นแบบเป็นคนรับหิ้ว
อุ้ยสุดไปปะอุ้ยอยากไปกินถึงที่แต่อำนาจเจริญโคตรไกลเลยนะ ดูจากสีแล้วแบบสีสันคือที่สุดอะอันนี้จะขออนุญาตเลยนะคะเยายเพิงหนูขออนุญาตรีวิวตามจริงเลยนะ เพราะว่าหนูก็แบบชอบกินส้มตำมากเลย หนูขออนุญาตพูดจริง ๆ นะ ตอนแรกเรากะว่าจะรีวิวแบบว่าตำยายเพลิงอย่างเดียวแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้อรรถรสทุกคนมันต้องมีอะไรกินคู่แล้วก็กินแกล้มกันนิดนึงซึ่งนั่นก็คือหมูตะเปียกค่ะถ้าใครเคยได้ดูคลิปเหมาของเรานะคะจะเห็นว่ามีตะเปียกมาอยู่ในเฟรมด้วยอุ้ยหอมมากเลยอะหมูแกคือแบบมีแบบมันแล้วก็ไม่มันแต่ถ้าใครอยากกินก็คือยากหน่อยเพราะว่าแกอยู่ในหมู่บ้านความจริงร้านแกดังได้เลยนะเนี่ยมันอร่อยอะในหมู่บ้านโบคือแบบทำกันเล่นๆอะทุกคนเห็นปะสวัสดีเพื่อนๆถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
สวัสดีสวีดัต
แล้วปีหน้ามันจะมีใครมาเพิ่มอีกป่ะ
มีเดี๋ยวมีแน่
ปีหน้าก็แฟนม้าไงแล้วปีถัดไปก็แฟนลุง
ลุง
โอ
น้อย
น้อย
้ย ตบสักทีอ่ะชอบพูด
อ่ะทุกคนเอาช้อนมาตักอันนี้คือตำยายเพลิงนะดังมากอ่ะแล้วกินพร้อมกันและแล้วความรู้สึกพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม
อืม น้ำยำนัว
อะไร มันคืออะไร
บอกว่าเขาไม่เอกลักษณ์
เพราะมันเป็นก้อน
เหมือนใส่กะปิเลยเขาใส่กะปิป่ะ
ไม่
สำหรับโบนะอู้แต่เผ็ด
มันเหมือนยำอ่ะ
เผ็ดมาก
มากเพชรสั่งเผ็ดมากเลยค่ะ
มันมีรสเดียว
เผ็ดมากแบบจี๊ดขึ้นหัวเฮ้ยแต่สำหรับโบโบว่ามันอร่อยนะ
นี่มะ
แต่มันหวานมาก
อร่อย
อันนี้มะกอเหรอ
แล้วก็เผ็ด
อืม
อืม เฮ้ยสำหรับโบโบว่ามันอร่อยอะ
แต่ออกหวานไม่เปรี้ยว
ไม่เหมือนส้มตำอะเหมือนยำ
น้ำ
เออ เหมือนยำ
น้ำยำอร่อย
โหเผ็ดที่ผาย
อืม อืมอร่อยว่ะเพิ่งรู้มันอร่อย
โอ้โห
ตอนแรกอะนะสารภาพอะนะได้กลิ่นอะโบรู้สึกว่ากินไม่ได้อะมันเป็นกลิ่นที่แบบเปรี้ยวโดดอะแล้วมันมีกลิ่นแบบแวะแวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกินเข้าไปอร่อยอะ อืม
ทำเองบ้างไหมเรามีปลาร้าแบบตำแบบเนี้ย
อร่อยนะ
อืม
ปูน่าจะกินได้ทั้งเปลือก
ใช่ อันนี้ปูนากินได้ทั้งเปลือก
อืมอร่อย
แต่ปูนากลิ่นมันชัดเนาะ
กินทั้งเปลือกไปเลย
อืม
อันนี้ปูจืด อืมปูจืดเหรอ
กระดูกก็ก่อน
แล้วทีมงานอะพยายามจะแบบให้พูดให้ให้ถูกต้องอะกลัวคอมเมนต์
ใครรู้ว่าเป็นปูอะไรบอกหน่อยนะ
แล้วปูจืดกับปูนามัน
เออเหมือนกันเลย
ต่างกันไง
ปูจืดเขาไม่ใส่เกลือไง
ปูนาใส่เกลือ
ใช่ปูนาใส่เกลือ
ไม่ปูนาเขาไม่ใส่นะมะ
แล้วทำไมมันเค็มอ่ะ
อันนั้นมันปูอันนั้นปูน้ำน้ำก่อยนะมะ
เขาดองไง
น้ำเค็ม
เนี่ยไม่ใส่น้ำปลาเนี่ย
อันนี้ปูไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
เออ ขึ้นมาก็ขายเออ
ขึ้นมาก็จับเลย
ไม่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 ใส่น้ำปลาไม่ใส่เกลือ
อืม ใช่
มันเลยกลายเป็นปูจืด
ขอโทษนะตำยายเพิงอร่อยว่ะคือยายเพิงโบแนะนำว่าจะต้อง เขาต้องเปลี่ยนชื่อเมนูอะถ้าบอกว่าเป็นส้มตำอะคนเขาก็จะแบบ
อืม
มีรสชาติส้มตำอยู่ในหัวถ้าบอกว่ายำมะละกอเนี่ยอร่อยเลยมันคืออีกเมนูหนึ่งอะ
ตอนแรกมันจะสีม่วงๆป่ะเพชร
เส้นมะกอจะกรอบ
ตอนที่มันสดๆมา
ดำ
ดำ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 ๆเหมือนที่เขาดองใช่ไหมฮะ
เนี่ย
ใช่
อ๋อครับ
ถูกต้องรู้จริงนะ
จริง มันน่าจะเป็นปูปูน้ำเค็มอ่ะ
ฮะ แล้วทำไมมันจืดอ่ะ
เขาไม่ได้ดองอะมะ
อย่านะอย่าคุยเรื่องนี้คุยเรื่องนี้เอาให้ได้
ไม่ผมผมก็มั่วไปอย่างเงี้ยแหละ
เออมาก็มั่วเหมือนกัน
แต่น้ำยำเขาเข้มข้นอะ
หวานนิดนึงไม่เปรี้ยว
หวานเลย
ไม่
หวานนำ
นำเลยนำไปเลยอะ
ผมว่าอร่อย
นำร่องเลยหวานเนี่ย
แต่บ้านเราชอบกินหวานนะ
มันเผ็ดลึกอะรสชาตินี่มาฮะแต่พอสักแป๊บนึงนี่คือเผ็ดเลย
ไม่เผ็ดได้ไงใส่พริกเป็นกิโล
อันนี้หมูปิ้งจากไหนมา
หมูจะเปียกสุดยอดแล้ว
อร่อยนะ
ติดมันหน่อยๆนะ
รู้ว่าถ้าจะจะเปียกอะไปเปิดร้านขายอะขายดีมาก
ใช่
เออหมูแก
แล้วขายดีนะ
ขายอยู่ในหมู่บ้านเล่นอะ
ไม่เล่นนะขายจริงจังอยู่นะ
แบบติดมันโคตรอร่อย แบบนี้กิน อร่อยว่ะมันเกินคาดอะ
ไอโบ กระเทียมหอมพริก
มันก็แปลกไปอย่างอะเส้นมะกอแบบเนี้ย
ขึ้นเลยอะ
ใครอยากกินแบบเรานะแนะนำนะให้กัดกระเทียมกับหอมเข้าไปด้วยโคตรอร่อย
ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดอะทุกทีถ้าทางจะจะกินไม่เผ็ด
ได้เผ็ดนิดหน่อยนะ
เผ็ดนิดหน่อยเธอคือแบบไหนๆก็นั่นแหละคือกินไม่เผ็ด
เผ็ดน้อย
ตอนนั้นเจอกันแล้วโบบอกว่าจะกินเผ็ดได้ไหมกินได้คือเป็นคนที่แบบต้องทำให้สุดก่อนอะ กินได้แล้วเนี่ยนั่งอยู่เงี้ย โบก็เลยบอกแกว่าสูตรแบบนี้เขาเรียกว่ากินไม่เผ็ดกินได้เรากินได้แต่เราต้องกินน้ำตามไม่เฉย อร่อยไหมสุ
อร่อย
กินเผ็ดเลย
ผมกินได้ค่ะมะ
ไม่เขากินน้ำบ่อยไงมันก็เลยเผ็ด
อืม
วนอย่ายุ่ง
อ่ะ
ไม่เอา
เรากินเผ็ดได้ไหม
ไม่ได้ละ
เออแค่นั้นแหละโบต้องการให้เขาพูดคำนี้แค่นั้นอะไรที่เราทำไม่ได้เราบอกทำไม่ได้ไม่ผิด
หน้าตา
เราต้องพยายามไง
อะไรที่เราทำไม่ได้เราต้องพยายาม
ใช่ให้มันประสบความสำเร็จใช่
สำหรับใครที่กินแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อยตรงไหนอันนี้คือรสชาติที่โบชอบกินรู้ป่ะแต่สำหรับโบมันอาจจะหวานไปนิดนึงหวานเลยแหละ
ไม่เอาออกก็ได้นะแต่รสชาติเหมือนเหมือนปลาร้าคุณโบเลยเวลาทำน้ำยำอะ เหมือนอะ
ไม่เหมือนตุอันนี้เขาไม่ค่อยมีกลิ่นปลาร้าเลยเขาไม่มีกลิ่น
ไม่ความนัว
มะนาวแบบกลิ่นความหวานของเขาอะเอาจริงว่าถ้าใส่น้ำปลาร้าคุณโบโคตรเลย
ก็บอกแล้วให้ใส่ใส่ไหม
ใส่ป่ะ
ใส่ใส่
ใส่ที่ใส่ใส่
ปลาร้าคุณโบนะ
แม่ตักออกมาดิสามารถซื้อได้ที่ไหนคะ
สามารถซื้อได้ที่ ไลน์ My Shop TikTok Shop และก็ Shopee ครับไปหาได้เลยครับ
ไปไปไป
เลยมันไม่เค็มอยู่แล้ว
ไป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 
ไปเลย
โอ้โห
ไปอีกไป
มันจะหอมขึ้นมาอีกเนี่ย
อืม
เป็นเป็นไง
ดีขึ้นเยอะเลย
จืดขึ้นมาอีกเยอะ
มันมีมันมีความเค็มขึ้นแล้วมีกลิ่นขึ้นแต่หมายถึง original ก็อร่อยแล้วนะไปเลยพี่น้องสั่งเลยมั้ยเวลาคุณโบ น้อยน่ะใส่มือฝั่งนี้
เทไปที่มะกอ
โอ้ยแล้วก็หมก
เธอบังบังโลโก้อะ
อืม
อุ้ยตกอ่ะ
อาจจะนี้กินไม่เลิกแล้วอร่อย
พกปลาร้าคุณโบไปด้วยทุกที่นะทุกคนเติมได้ตลอด
นี่อร่อยจริงๆนะ
ฝั่ง
ฮะ
แหวนเข้าปากเอ้ยแหวนเข้าตาไม่รู้
โอ้ย
กี่บาทนะมากี่บาท
นี่เหรอ ห้าหมื่น
ไม่หมายถึงว่าทองกี่บาทนะมาหนักกี่บาท
ไม่รู้รู้แต่ราคา
ไอ้วงที่ไปเฝ้าพ่อไอ้โบหล่นห้องน้ำอ่ะ
อ๋อนั่นแหวนแต่งงาน
อืมจะได้
หายไปเลยเหรอ
ล้างชามหล่นไปในท่อ
ล้างมือล้างในก๊อกอ่ะไม่รู้
เอาแปะไว้ปะเนี่ย
แหวนเพชรเหรอฮะมา
แหวนเพชรแหวนแต่งงานล้างล้างหล่นลงไปเลย
ตกใจปะ
อืมจะทุบโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ทำไมคนอีสานถึงชอบกินข้าวเหนียว
ก็มันเป็นของเขาอ่ะ
มันหนึบๆไง
เออมันเป็นบ้านเขา
คนเหนือก็กินนะ
แต่ละคำตอบที่โบได้นั้น มันหนึบๆไง
ข้าวเหนียวมันหนึบๆจริงมันปั้น
แล้วทำไมเขาถึงชอบล่ะ
มันปั้นเป็นก้อนได้มันกินแล้วมันมันแซ่บ
ถ้าเราไม่รู้เราบอกไม่รู้ได้นะ
เราก็กินตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืมมีไข่
ม้าก็ชอบ
โบถามว่าคนอีสานทำไมชอบกินข้าวเหนียว
ก็เขาเกิดมาจากข้าวเหนียว เออ
กินง่ายนะ
มันไม่ใช่คำตอบอะ
ไปนา
คือมันเป็นวัฒนธรรมไง
อืม
ก็นั่นแหละทำไมอะ
เหมือนโบมีหม้อข้าวอ่ะ
ก็เขากินตั้งแต่เด็กไง เขากินตั้งแต่เด็ก
มันเป็นอาหารพื้นเมืองเขาไง
โบอยากเปิดวิกิพีเดียไง
โห
มึงจะเอาคำตอบอะไร
เออคำตอบอะไรเธอเธออยากได้
อ้าวแล้วทำไมคนไทยชอบกินข้าว
ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมอ่ะคนไทยชอบกินข้าวอะไรเพราะว่าในประเทศไทยปลูกข้าวเป็นหลัก
บ้านเขาก็ปลูกข้าวเหนียว ไอเนี่ยมันไม่เข้าใจแล้วมันชอบจะแสพูดง่ายๆว่า
ใบแดง วันนี้จะไม่เห็นโบคุยกับสุธี
ใบหนาด
วันนี้ไม่มีทางได้จับตัวโบหรือคุยกับโบเด็ดขาดเลยวันนี้
ขอโทษครับ
ทีอย่างง้อมันมันตะแบงไปเรื่อยอ่ะ
ใบเหลือง
อ่ะอธิบายให้ฟังสิทำไมคนไทยชอบกินข้าว
ด้วยวัฒนธรรมเนี่ยเพราะอะไรเราไม่ได้อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเพราะรสชาติเราก็รู้ว่ามันอร่อยมันหนึบ
ก็บอกไปแล้วว่าเขาเกิดเป็นคนอันนี้เขาก็มีประเทศของเขาก็คือกินข้าวเหนียว
ไม่รู้โอ้ไปใหญ่เลยเขาแบ่งภาคนะโบนะ
ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนี่ไงเหมือนแกงอ่ะ
เออ
แกงใต้แกงไทยแกงเหนือแกงลาว
รสชาติก็ไม่เหมือนกันนะ
ง่าย
เพราะว่าถ้าโบอ่ะเกิดมาในยุคที่มามาเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะโบจะไม่มีทางหาความรู้อะไรได้ด้วยตัวเองเลยเพราะว่าถ้าโบสง้สัยแล้วโบโดนด่า
โอ ไม่ได้ด่าอธิบายให้ฟัง อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหอมอะไรหอมไทยหอมแขกอันนี้หอมอะไร
หอมไทย
หอมแดง
เออหอมแขกมันอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกเบลิ่มเลย
นี่ นี่
หอมแดง
ใช่นี่หอมแดงก็คือหอมไทย
แต่จะไม่ฉุนเท่าไหร่เนาะ
ใช่ถ้าเป็นหอมแขกมันจะลูกอย่างนี้
เดียนะ อืม
นี่มะระอะไร
มะระขี้นก
ตาขี้นกขมไหม อ่ะขมลองกินดู
ขม
มีประโยชน์บำรุงสมองประสาทเนี่ย
กินเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ขม อันเนี้ยกินดีมากเลยรู้ไหม
มาต้องยิ่งกินนะฮะเพราะว่า
ใช่มาก็ต้องยิ่งกินเข้าไปเนี่ย
ไม่คุยด้วยเนี่ย
ไอ้โบกับแม่ไม่ค่อยถูกกันเลย
โบไม่ถูกกับใครทางนั้นอ่ะหนูน้อย
อืม
กินเลยมันช่วยบำรุงประสาทและสมอง
ขม
รู้สึกยังไงเราอัดคลิปกันมาแบบจะเป็นพันวิดีโอแล้วนะ
<laughs> รู้สึกชื่นใจ
ปูมันเหมือนปูแบบ เหมือนปูตัวใหญ่อะ แล้วแล้วเปลือกมันกรอบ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 แบบอร่อยนะแล้วที่ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่ดิ
ทำไมไก่ถึงเกิดก่อนไข่
ตั้งแต่แบบตัวเล็กๆเป็นเซลล์เล็กๆแล้วมันวิวัฒนาการกันมาเป็นไก่
อ๋อ
แล้วไก่ก็ออกไข่
อ๋อ
อะไรออกก่อนนะ
ไก่
ไก่อะ
ถ้าเราคิดยังไงเราต้องพูดต้องต้องมาถกกัน
ไก่ก่อน ไก่เกิดก่อนไข่
แต่ปันนี้ปัญหาโลกแตกนะเนี้ย
ไม่ไม่แตกมันมีคำตอบอยู่
เขามีคำตอบออกมาแล้ว
อ่ะแม่ว่าอะไรเกิดก่อน
ไข่เกิดก่อนไก่
ทำไมอะมา
ไม่รู้มาก็ยังงงอยู่ถ้าไม่มีไก่มันจะเอาไข่ออกมาได้ยังไงวันนั้นไปอ่านในวัฒนกรรมอะ
วัฒนกรรมคืออะไร
วัฒนธรรม ฟังให้จบสิ
วัฒนธรรมเกี่ยวอะไรกับไก่กับไข่
เกี่ยวมันไปเปิดธนานุกรมไง
โอ้โหไปเรื่อยเลยครับผม
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงอ่ะเขาบอกว่าไข่เกิดก่อนไก่
ยังไง
ทำไมไข่ถึงเกิดก่อนไก่
เออว่ะถ้าไม่มีไก่มันจะมีไข่ได้ไง
ไม่มีใครตอบได้ มันมาพร้อมกัน นะ
แล้วจิ้งจกกับไข่จิ้งจกอันไหนเกิดก่อนกันแล้วเต่ากับไข่เต่าอันไหนเกิดก่อนกัน
อะไรของมึง
มาพร้อมกันหมดอะพวกมีไข่อะ <laughs> มันไปโน่นแล้วเนี่ย
ที่เราขำเราหมายถึงไข่อะไร
ไข่ทั่วๆไป ที่เขามีกันอ่ะ
เออ
นึกถึงวิดีโอบ้านแจ้ใช่ไหม
เฮียแม่งล้วงไข่
อันนี้เอาเอาวิดีโอมาไม่ได้นะแต่ว่าเฮียมันเดินอยู่หน้าบ้านแล้วมันชอบใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวเข้าใจปะแล้วคราวเนี้ยแจ้มันแค่จะดูกล้องวงจรปิดว่าเออเฮียเข้าบ้านมาได้ยังไงเฉยมันเลยเปิดเห็นเฮียกำลังเดินอยู่เดินอยู่แล้วมันทำไงปะ
ถกกางเกงแล้วทำเงี้ยเอามือลงไปล้วง
<laughs> ไปบีบ
แต่รู้ได้ไงว่าเขาบีบ
ก็มดเข้าไปกัดหนังไง
เอาลงไปล้วงแล้วมันก็แล้วก็ลงไปล้วงอีกแล้วก็เลยขำกันแล้วเลยถามว่าทำอะไรบอกว่าอ๋อเดินอยู่ดีแล้วเหมือนมดกัดไข่
<laughs> ก็ต้องแบบล้วงไปบี้มดให้ให้ตาย
แล้วมีอยู่วันหนึ่งน้ำมันไม่ไหลเฮียมันก็ลงมาดูแต่มันนุ่งกระจก
ไม่ตัว
ผ้าเช็ดตัว
โบไปโน่นเหรอ
แล้วท่านินน่ะสับประดนก็คือ
แปลว่าอะไรแม่สับปะรด
สับปะดนคืออะไรนะ
ก็คือเขาก้มดูก๊อกไง
ไม่คือบ้านเราชอบเล่นจ้าเอ๋เนี่ยมันอยู่ข้างหลังบ้านใช่ป่ะแล้วมันกำลังถูกนุ่งผ้าเช็ดตัวตัวเดียวแล้วก็กำลังแบบกำลังทำอะไรก๊อกอยู่แล้วคราวเนี้ยพี่นินเขาก็อยู่ข้างหลังอยู่นอกรั้วเลยนะแป๊บนึงดิให้โบเล่าก่อนให้โบเล่าก่อนอยู่นอกรั้วเลยนะแล้วเขากำลังทำอยู่เขาจะจ้าเอ๋เฮียว่าให้เฮียหันหน้ามา
เออเขาก็ส่องไง
เขาก็ถ่ายคลิปด้วยคราวนี้เฮียก็ค่อยๆทำไงมะค่อยๆก้มลงไปเรื่อยๆดูอย่างนี้แล้วค่อยๆก้มลงไปเรื่อยๆก้มลงไปเรื่อยๆแล้วพี่นินเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วเห็นอะไรห้อยตรงตีน
เขาดูก๊อกเขาดูอย่างนี้ดู เอาเฮียมาพูดเดี๋ยวตบเลย
ก็มันจริงอ่ะคือมันไม่ชอบใส่อ่ะ
เพลินอากาศ
เฮ้ยแต่อร่อยจริงนะ
อร่อยไปหา
อร่อยค่ะ
สำหรับ
ทำกัน
ลองมาซื้อกันดู
โบโบรู้สึกว่าถ้าทุกคนอ่ะไปคิดว่าอันนี้คือส้มตำอ่ะทุกคนจะรู้สึกว่ามันแบบมันแปลกๆมันยังไม่ค่อยอร่อยถ้าเขาบอกว่ามันคือยำมะละกอเนี่ยอร่อยมากมันหวานแล้วมันแบบแต่แนะนำนะถ้ามีน้ำปลาร้าคุณโบนะใส่น้ำปลาร้าคุณโบลงไปเลยอร่อย
ยำ
อืม
มันนัวนั่นดิ ทำไมต้องกัดขนาดนั้นนะ
เจ็บปากไงที่ผมกินไม่ได้เยอะเพราะมันเผ็ดนะครับ
แต่เวลา
เหมือนมีลูกเลยอ่ะมีสุธีอ่ะเหมือนเลี้ยงลูก
แขนเยอะไหมครับ
เรียกยังไง
เหมือนเด็กอ่ะเขาชอบบ่นเลยของคนนี้เขาชอบพูดอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหงา
แล้วชอบแบบคิดว่าตัวเองแบบคือนักวิทยาศาสตร์ไปแล้วอ่ะมาอะไรปะ
เออ เออ
บูลลี่อีกแล้วเนี่ยมาดูดิ
รู้ทุก รู้ทุกอย่างในโลกนี้ตอนแรกๆอ่ะคบกับสุธีนึกว่าอะไรปะอุ้ยเขาฉลาดจังเลยออกเขาไปเรื่อยออกมันพูดไปเรื่อย
บูลลี่
คือเวลาโบสงสัยเนี่ยเขาจะมีคำตอบให้โบเสมอเฮ้ยเธอทำไมทำไมเสาไฟนี่หรือมัน ไฟนี่หรือมัน
เฮียหนักกว่ากูอีก
ไม่ถามสุธีว่าสุธีอันนี้ทำไมเขาถึงสร้างแบบนี้อ๋ อแต่เนี่ยความจริงแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าอันนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้นะอันนี้อย่างนี้นะ
แล้วมีอยู่ครั้งก็บอกว่าโอ้นี่เธอเธอรู้รู้จริงเลยเราก็พูดไปอย่างนั้นแหละเธอ แล้วโบเลย flashback กลับมาทุกอย่างที่เขาพูดที่เขาให้คำตอบโบอะก็แบบโอ้โหพูดไปเรื่อยจริงๆนะเนี่ย
เนาะ
มันบางเรื่องที่พูดเป็นแบบพูดขำๆไงเนี่ยเห็นไหมดูบูลลี่เนี่ย
พูดไปเรื่อยอ่ะ
เออ
งั้นก็
เขาไม่ค่อยฟังเนี่ย
งั้นก็เชื่อได้ไหมล่ะ
เออ
ใครอยู่ข้างโบบ้างเดี๋ยวโบเดี๋ยวโบโทรหา
ไม่ได้
<laughs>
พวกก่อนเขาไม่ค่อยรู
เอ้อ
คนเนี้ย
เขาเรียนสูงนะเว้ย
เรียนสูงที่ชั้นไหน
ชั้นบนไง
ฉัน
อ่าโอเค
เขาไม่ได้อยู่ชั้นล่างนะเขา
ดาวดึงส์
ตบอันนี้ต้องเอาตบเอาดาวดึงมาเล่นตบแล้วโยน
อยู่ชั้นบน
โอเค
คุณน้อยเขาตอบไง
เอางั้นตบแบบจริงๆดิ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอ้ย
มาขำสุธีวันที่มาเล่าอะไรวันตรงนั้นวันเนี้ย
อะไร
ที่เขายืนอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอาที่มาแบบเฮ้ย
แล้วสุธีบอกจะมีทำไมที่เขาเดินออกอ่ะมันไม่มีมันก็ได้แล้วจะมีทำไมเฮ้ย
ม้าที่อะเฮ้ยไง
เออ
อะเฮ้ยแล้วเขาตกใจไง
เออเขาเลยต้องออกไปเลยไง
ที่เราพูดกันก็คือมันเป็นคลิปของม้าน้อยในเดือนหน้านะคะว่าเรากำลังซุ่มทำโปรเจกต์ใหม่กัน
ใช่
รอดูได้เลย
ใช่สนุกแน่นอนไหมมามาฝากไหม
ฝากเลย
ฝากเลยครับมาน้อยโผบิน
สนุกไหม
สนุก
คิดว่าสนุกนะ
อ่าโอเคก็สำหรับวันนี้ตำยายเพลิงขอรีวิวตรงไปตรงมาอร่อยสำหรับโบนะ
แต่รสหวานนิดนึง
แต่โบว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อย่างที่เราบอกถ้าคนรู้สึกถ้าคนคิดว่าซื้อส้มตำมากินอ่ะอาจจะรู้สึกแปลกแต่ถ้าคนคิดว่ามันคือยำมะละกอไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันใช่
ถ้าเขาตำแล้วกินเลยสงสัยจะอร่อยมาก
แต่ว่ามันก็โอเคนะรสชาติเนี้ยโบชอบ
รสชาตินี้ก็ใช้ได้แต่ต้องใส่น้ำปลาร้าเข้าไปอีกนิดนึง
เนี่ยใส่กุ้งสดลงไปนะหรือแอดอะไรเข้าไปนะว่าอร่อยเลย
โอ้โห
คาร์บอนนะ
โอ้โ
เอ
โอ
อ
ห
้
ใช่อร่อยเลย
เป็นน้ำยำไปเลยอ่ะ
มันคือยำอ่ะถ้าใส่ปลาร้าเพิ่มเข้าไปก็อร่อยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่มันก็จะมีความหวานเค็มหวานนำเลยแต่หวานมากจริงก็สำหรับคนที่ชอบทานหวานก็จะ happy สำหรับโบก็ happy อยู่
อืม
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้าน
เอาเรื่องม้าก็ได้พอเมื่อเช้าตื่นมารู้สึกสดชื่นมากที่ได้กลับมานั่งทำงานได้กลับมาอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งคือคนที่ไม่เป็นไม่รู้มาขอบอกแบบมันเหมือนกับสมองนะอย่าเอาอะไรมาล้อเล่นคือถ้าปวดก็คือปึ้งไปเลยแต่อันเนี้ยสงสัยม้า
มันเส้นมันปื๊ดปื๊ดอย่างนี้เลยตอนปวดอ่ะ
โอ้โห มันมันวิ่งไปหมดหมดหมดเดียว
มันระเบิดได้
เหมือนตัวอะไรอยู่ในนั้นน่ะ
มันแตกได้นะ
มันแตกได้ตลอดเวลาโบมาขอบอกเลยวันนี้ม้าก็เลยเขียนอะไรลงไปในใน YouTube อะ
story ไอ ไอ จี ค่ะ
ไอ จี ค่ะวันนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยว่าให้กำลังใจมาม้าเมื่อเช้านี้อืม
ร้องไห้เหรอ
อืม
ร้องไห้จริงเปล่า
มาตบเลยมาตบเลย
มาม่าทำไมมาม่าเศร้าแต่โบตลกวะเดี๋ยวก่อน
มันพูดไม่ได้โบเข้าใจไหมว่าเหมือนตายแล้วฟื้นอะ
มาไม่ได้เป็นอะไรนะ
มาไม่ได้เป็นไรแต่มันเหมือนมันผ่านไง
อ๋อใช่โอ้มาไม่เคยร้องไห้เลยนะเนี่ยเลย
มันทรมานไงมันเจ็บแบบทรมาน
ไม่มาอยากบอกว่าคือเหมือนวันนั้นน่ะแบบเหมือนไปแล้วอะ
สุ
เรารู้สึกตัวของเราเองได้นะ
อืมมันรู้สึก
มันขึ้นแบบ
จริงเหรอรู้สึกว่าจะเสียเลยเหรอ
อืม
โบสมอง
แป๊บนึง
มาก็เลยแบบว่ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนไง
โอ้โอ้อ่ะกอดหมาม้าเร็ว
มันคิดหมดเลยนะวันนั้นน่ะ
สุธีมากอดหมาม้าเร็ว
อย่างน้อยมาเข้าไปเลยฮะ
เร็ว สุธีมากอดหมาม้าด้วย
อันนี้ไง
เนี่ย แม่งูเอ๋ย
แม่งูเอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อไหน
กูกำลังเศร้าอยู่
อ๋อ กูกำลัง
โบมาพูดถึงเรื่องวันนั้นนะโอ้โหมัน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 ไม่มาไม่น่ารอดอ่ะคือมันบวชบวชแบบ
มาต่อเลย
ก็ผ่านมาแล้วก็ดีแล้วไง
เหมือนเราได้กลับมาอยู่กับครอบครัว
ไม่ร้องไม่ร้อง
แต่มันไม่เป็นไรเลยนะม้าหมอบอกอะ
ไม่ เขารู้ว่ามันมันมันเสี่ยงไง
มารู้ตัวเองไงเข้าใจไหม
แล้วถ้าหมอบอกไม่เป็นไรแล้วไปได้ด้วยเหรอ
มันเหมือนกับจะหักแล้วแบบเปาะได้ตลอดเวลาโบเข้าใจป้าวันนั้นน่ะ
อ๋อมามากลัว
คือมันมันใช่เลยทุกทีมันล้าวแบบโอ้โหแบบจับอย่างนี้เลยอ่ะมาจับอย่างนี้แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สวดมนต์
ไม่เคย ไม่เคยเป็นนะนะ
ไม่เคยอ่ะนึกถึงหมดเลยนะวันนั้นอ่ะเอารูปแม่มากอดเลยนะบอกเลยนะแบบ
มันปวด
อ้าวแล้วลูกอะ
กอดรูปยายบอกให้ยายให้กำลังใจแบบว่าก็ยังอยากอยู่ต่อนะแบบ
แต่ยายก็เสียเพราะว่าเส้นเรื่องในสมอง
พ่อพ่อไง
อ้าวแล้วยายอะ
ยายเป็นโรคหัวใจ
หัวใจ
อ๋อ
วันนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะสวดมนต์เสร็จก็ล้มตัวลงนอนโอ้โหนอนไม่ได้เลยอ่ะตีหนึ่งตีสองตีสามจนแบบจะหยิบปากกามาแบบทำเขียนถึงลูกแล้วว่า
จริงเหรอ
จริงอะนะวันนั้นมันจริงไปดูสมุดอยู่หัวนอนเลย
เขียนว่า
ก็ลาทุกคนไง
ลาลาว่าไง
ลา ลาขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่
มา เราซึ้งอยู่อย่าทำอย่างนี้ เมื่อฉันเป็นคนตลกแต่อยากจะซึ้ง
นั่นแหละประมาณนี้ก็แบบว่าก็ขอกลับมาแบบทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำก่อนถึงจะไปก็ไปได้ไง
ไปไม่ได้ จะไปได้ยังไง หมอดูบอกอยู่ได้เป็นร้อยปี
ก็เป็น ก็เป็นห่วงโบแหละ
เป็นห่วงทำไมม้าโบมีสุธี
อืม
ล้อเล่นล้อเล่นเซล
ตก
นั่นแหละวันนั้นมันผ่านความเป็นความตายอ่ะ
แต่โบเคยแค่กลัวนะ กลัวว่าจะตายแต่แบบหมายถึงว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราไม่รู้เข้าใจใช่ปะ
ถ้าหมามารู้ว่าสิ่งที่หมามาเป็นอ่ะมันมันคืออะไรอ่ะหมามาจะไม่ได้กลัวเข้าใจป่ะแต่มาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วหมามาพอมันบีบหมามาเลยรู้สึกว่ามันจะแตกรู้สึกว่ากลัวไง
ไม่เคยปวด
ปวดแต่
ไม่ได้กลัวตายเป็นห่วงลูกเป็นห่วงโบมากที่สุด
ทำไมอ่ะ
ก็โบเป็นคนเล็กอ่ะเพิ่งจะได้แบบมีบ้านมีรถมีทุกอย่างแล้วมายังไม่ได้แบบเห็นอะไรประสบความสำเร็จอีกมากกว่านี้ไง
อ๋อ
แบบอยากอยากอยู่อีกนิดนึงให้มันแบบให้
ม้าไม่ได้เป็นอะไรมาเพิ่งห้าสิบเอง จะคือในคำพูดของม้าเขาที่จะไปตลอดเลยเป็นอะไรอ่ะ
คนเราไม่แน่นอน
หมอบอกสุขภาพแข็งแรงเบาหวานไม่เป็น
มึงไปเชื่อหมอนี่
เบาหวานตรวจมาไม่เป็นข้อเสื่อมตรวจมาก็ไม่เสื่อมเยอะอ่าไขมันในเลือดก็ไม่เป็นไรมีแค่หัวที่ปวดสแกน เอ็ม อาร์ ไอ เลยนะไม่ใช่สแกนเฉยๆนะ เอ็ม อาร์ ไอ ไม่เป็นอะไรเลยปกติทุกอย่าง
แล้วจะไปไหน
ไปซ้ำดู
ไม่ที่ผมไม่ได้ทราบเพราะว่าคุยกับหมอไงแล้วมันไม่ได้แบบมีอะไรเลยอ่ะ
โบเขาเอาเราไปได้ตลอด
ขอร้องละแม่
มันก็ขอร้องล่ะว่าเชื่อมาเหอะ
หมอร้องไห้แล้วเนี่ยที่ตรวจมามาใครเอาหมามาไปอ่ะ
เบื้องบนไง
มา
ยังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่นั่นหรอกอืม
ใช่เขาก็ส่งกลับมา
คนเรามันมีวันนั่นอยู่
ไม่ได้เป็นอะไร ใครจะเอาตัวเราไปไหน
โบ
ตัวเราเป็นตัวของเราเอง
มันปวดจริงๆวันนั้นน่ะ
หมออยู่ในมือหมอแล้ว
หมอเชื่อไม่ได้ หมอเชื่อไม่ได้
แล้ว
เราต้องเลือกเชื่อตัวตัวเราเองดิเรารู้ตัวเราไง
เฮ้ยว่า
แต่วันนั้นบีบีน่ารักบีบีบอกอาม่าบีบีอยู่ข้างๆอาม่าอาม่าจะเป็นไรนะคะ
ใช่บีบีน่ารัก
โอ้บีน่ารักมากเลย
มาไอบีพูดอย่างนี้เหรอ
อืมพูดเลยบอกมาจับมืออยู่แล้วมันก็ไม่ออกจากห้องด้วยนะอยู่อยู่คนเดียวเลยนั่งเก้าอี้ไปดูหมอหมอมาย่างหมอมาหมอมาย่างอาม่าอาม่ามามาแล้วมา
เออบีมันน่ารัก
โอ้เขาน่ารักมากเลยอ่ะมาก็เลยแบบเอารูปเขาลงวันนี้ไงเอารูปเขาลง
ถ้าใครน่ารักจะได้ลงรูปใน story จะไอจีหมา
โว้ ไม่ใช
ใครไม่น่ารักจะไม่ได้เห็นรูปในไอใน
่
อืม
ไอจีหมามาเลย
ไม่เขาเป็นยังเด็กไงเมื่อเช้าตื่นมาสดชื่นมากแล้วบอกเราได้อยู่ต่อเราได้แบบอยากทำในสิ่งที่เรายังไม่ได้เคยทำไงก็คือทำบุญทำทานทำแบบแบบสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปก็ขอพระขอเจ้าไว้แบบนี้
อืม ตรงจริงโบขอขอพูดขั้นได้ปะ
ขอแม่ไว้อย่างงี้
ถ้าคุณหมอที่ดูแลหมามาอยู่อ่ะได้ดูคลิปเนี้ย
เขาคงไม่ดูหรอก
เขาคงแบบ
หมอก็เก่งอ่ะหมอ
คนไข้ครับคนไข้ตั้งสตินะครับคนไข้ไม่ได้เป็นอะไรครับ สแกนทั้งร่างกายแล้วครับคนไข้ไม่ได้ผ่านความเป็นความตายครับแต่คนไข้นึกไปคนไข้เข้าใจไปอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของคนไข้
มันไม่เป็นมันไม่รู้หรอก
เธอก็เชื่อเชื่อมาไป
เออ โบเชื่อแล้ว
ขนาดเล่ามันยังไม่เชื่อเลย
เชื่อโบก็รักมาแต่วันนี้โบเอารูปมามาลงไอจีโบด้วย ปะโอเค
ไปไปเถอะ
ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรแล
ไม่เป็นไรแล้วดี้ใจได้กลับ
ว
รอดแล้ว
มา
เราอะเอาจริงป้าโบรู้สึกว่ากำลังใจสำคัญแล้วก็ความคิดของเราสำคัญนะ
กำลังใจสำคัญนะ
Think positive คิดบวกเข้าไว้เข้าใจไหม ก็ประมาณนั้นแหละทุกคนก็โบอยากให้ทุกคนคิดบวกเข้าไว้นะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร
สู้นะบอกให้
แต่แต่ไม่ใช่ว่าแบบคือเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองแต่ที่โบเป็นแบบเนี้ย
ดูอยู่มันก็ยังเป็นไง
ไม่ที่โบเป็นแบบเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
มาม่าเพิ่งตรวจสุขภาพมาไม่เกินสี่เดือน ปกติทุกอย่างไม่เป็นไรเลย และเพิ่งไปหาหมอเมื่อสองเดือนที่แล้วตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ เคยตรวจแล้วครั้งหนึ่งไม่มีอะไรเลย แล้วล่าสุดตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ล่าสุดไม่มี
มันพึบพับคนเราไม่แน่นอนหมดบุญก็ไป
มา มาโบรู้ว่ามามาบุญกรรมอ่ะสำคัญถูกแต่มามาก็ต้องดูเรื่องที่เราอยู่บนโลกเนี้ยต้องดูสุขภาพอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญมามาไปวิ่งไปเดินไหมทุกวันน่ะไปวิ่งไปเดินมาบอกบอกบอกให้มามาลดลดความอ้วน
เช้ามาก็คว้าเจ้าชู้ก็วิ่งแล้ว
แล้วควาทิชชู่ทำไมอ่ะ
ไปหายกล้วยไง
ไม่มันต้องวิ่งต่อเนื่องบางทีมามาแค่ขยับตัวมันไม่พอการออกกำลังกายคือมันต้องทำให้หัวใจของเราอะ
บอ
heart rate ของเรามันเต้นพอ heart rate ของเราเต้นมามาลองดูอ่ะช่วย
พอเห็นขี้กล้วยกูตื่นเต้นมาก
ไม่โบขอโบขอมามาแค่แค่เดือนเดียวมาลองออกกำลังกายดิแล้วให้
มาก็ออกมาเช้าก็ไป
เฮ้ยใจเย็นๆ
มาเช้ามาก็ไปแค่เห็นมาใส่ชุดแจ้งถามแล้วเอามาไปวิ่งมาบอก
เราไปทำอะไร
วิ่งไง
วิ่งนานไหม
ไม่นานวิ่งหน้าบ้านห้านาทีแล้วก็รีบไปทำกับข้าวให้ลูกกินเนี่ย
ไม่โบขอโบขอแค่แบบมาวิ่งต่อเนื่องกันสิบนาที
แล้วมาจะรู้เลยว่าการปวดหัวของม้ามันจะหายเพราะอะไรป่ะเลือดอะทุกอันอะมันได้ฉีดหมดแล้วพอมันฉีดหมดมันเหมือนสายยางที่มันไม่ตันอะ
ไม่ได้ไปเลี้ยง
น่ะ
มารู้
มาเชื่อลูกดิมาไม่ใช่มัวแต่คิดเรื่องแบบบาปบุญคุณโทษ
เชื่อ อุ๊ย
มาม่าบาปบุญคุณโทษมันเกี่ยวโบพูดไปแล้วว่ามันเกี่ยว
เอ้ยเอ้ย
อุ๊ย
แต่สิ่งที่ทำให้มาม่าอยู่ได้นานอะคือตัวมาม่าด้วย
เข้าใจ
การดูแลตัวเอง
ไม่ใช่ว่ามาม่าไปคิดว่าบุญม้าใกล้หมดแล้วมาม่าก็ห่อเหี่ยวเงี้ยไม่ใช่ม้าต้องออกกำลัง
มาไม่ได้เหี่ยวนะมาตั้งสติตลอดเวลาแล้วก็เตรียมตัวสตาร์ทด้วย
สตาร์ทไปไหน
สตาร์ทให้ให้ตัวเองอะกระตือรือร้นให้ทำในสิ่งที่อยากทำก่อนไป
เช่น
แต่โตโต
สุธีเธอไปเอาไม้มาดิ เอาเป็นว่าขอสรุปบางคนอาจจะคิดว่าแม่เป็นหนักเป็นอะไร
ไม่มาหายแล้วตอนนี้มาก็ตั้งใจทำงาน
มาม่าไม่ได้ตรวจสุขภาพธรรมดานะมาม่าตรวจสุขภาพแบบ full package เลย
เพิ่งตรวจเมื่อต้นปีที่แล้วนู้นมกราต้นปีที่แล้วที่โรงพยาบาลนครธน
อ่ะแล้วทำไมเป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรเลย
เป็น
ภายในก็ตรวจแล้วไม่เป็นแล้วก็ตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยแล้วเส้นเลือดทุกเส้นปกติ
อืมอืม ก็ดีแล้วที่ปกติ
ก็เลยอยากให้อาม่า set zero เลยเซตใหม่ว่าแบบฉันจะออกกำลังกายฉันจะกินแต่ของดีๆกินผัก
โอ้ยเซ็ตต้องนานแล้วตอนนี้เซ็ตตัวเองเลย
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ผ่านความเป็นความตายมา
ก็ ผ่านจริงๆ
โอเคโบก็ขออวยพรให้อาม่าสุขภาพแข็งแรงไม่คิดมากแล้วก็คิดแต่สิ่งดีๆคิดบวกแล้วก็พักผ่อนเยอะๆแล้วก็ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขแล้วก็ตื่นมาไม่ต้องโฟกัสว่าใครจะเอาตัวไปแต่เราทำทุกอย่างให้ดีดีกว่ากินดีอยู่ดีออกกำลังกายดีกำลังใจดีอยากอยู่อยู่ไม่อยากอยู่อยู่
ออกกำลังกาย
<laughs> โอเค
โอเคค่ะสำหรับวันนี้อ่ะลุงน้อยมีอะไรจะบอกน้องสาวไหม
ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกน้องเอ้ยมันไม่มีใครเอาเราไปได้หรอกนอกจากตัวเราเอง
เออโอเควันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เออ
ดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค
ะ
ับ
รับ